สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ <coughs> กลับมาอยู่กับ CPR มิ้วนะคะ <laughs> คือวันนี้เนี่ย มีคนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะคะ จากทางเฟซบุ๊กนะคะ คือตัดต่อได้ยังไงหรอ คือเราใช้แอปอันนี้แบบตัดต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราวงให้เลยนะ นี่เราใช้แอปนี้ตัดต่อนะคะทุกคน เราใช้แอปนี้ตัดต่อนะ เดี๋ยวอ่านชื่อแอป เดี๋ยวไม่ต้องอ่านชื่อแอป คือทุกคนแค่พิมพ์ว่าแอปตัดต่อมันก็จะขึ้นให้แล้วนะทุกคน เนี่ย แล้วเวลาเราจะเลือกใช้แม่แบบใช่ไหมเราก็เลือกไปเลย เห็นไหม เดี๋ยวทุกคนจะเอาอะไรก็ได้
ไอ้น้อง มึงผมยาวหรือว่ามึงผมสั้นวะ ผมโสดครับ ถามว่าเจ้าคิด
นี่เดี๋ยวจะเอาอันนี้นะทุกคน คือมันต้องมีสองรูป อ่ะ ทุกคนก็กดมาที่รูปภาพ และจะกดรูปเลือก จะกดรูปอะไรก็ได้ รูป Roblox ตรงนี้ก็ได้ทุกคน แล้วก็มากดรูปหน้าตัวเองแบบเลยตัวฉันเป็นใน Roblox ตัวฉันเป็นแบบนี้ในชีวิตจริงตัวฉันเป็นแบบนี้นะ แบบนั้นก็ได้ทุกคน นี่แล้วก็ถ่ายละ แค่นี้
ไอ้น้อง
คือมันสบายมาก
ผมสั้นวะ ผมโสดครับ
เดี๋ยวทุกคนคือมันทำแค่เนี้ย แล้วก็กดส่งออก ถ้าทุกคนทำคลิปอยู่นะ ทุกคนไม่ต้องกดเข้าไปส่งออกแบบไม่มีลายน้ำนะ ทุกคนกดมาตรงนี้ แล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จให้ถึง100ก่อน เดี๋ยว นี่ทุกคน แล้วก็เลื่อนมาคำว่าอื่นๆตรงนี้ ถ้าทุกคนอ่านไม่ออกก็จะวงให้ นี่ถ้าแบบเด็กๆอ่านไม่ออกก็จะวงให้ อันนี้นะคะ คืออันนั้น คือจุดจุดสามอันนั่นแหละ แล้วเราก็กดไป นี่กดไปยัง YouTube แล้วมันก็จะขึ้นหน้า YouTube แล้ว นี่ มันจะขึ้นหน้า YouTube แบบนี้เลยทุกคน เพิ่มรายละเอียดแล้วก็เราก็กดถัดไปเลยแต่ว่าอันนี้เราไม่ตัด แต่ว่าอันนี้เราไม่ลงนะทุกคน โอเคนะ เราก็มาสอนแค่นี้แหละ ไปละบ๊ายบายจะให้เรามาสอนทำอะไรอีกก็ได้นะทุกคน อันนี้วาดเล่นแล้วนะทุกคนวาดเล่น <laughs> I'm I sorry บ๊ายบายไปละ